ศรีสะเกษ ผมว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำให้บอลลีกภูมิภาคเนี่ย fever มากๆเลยนะครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมหมายความว่าคุณอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งธน ฝั่งธนเนี่ยถนนโล่งรถไม่ติดไปทำธุระปะปังก็ง่ายครับสบายครับ
คุณไปไหนเนี่ย
ผมก็ไปเรื่อยๆของผมอย่างนี้แหละครับ
เฮ้ย
คุณสัน
ใครโทรมาวะ
สถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์เป็นยังไง
ฮัลโหลพ่อ
เออ
ยังปกติดีอยู่นี่ครับ
ลูก อันที่พ่อคุยว่าเราจะย้ายไปอยู่กรุงเทพอะนะ อีก3 วันเดี๋ยวพ่อไปรับนะลูก เก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวให้เรียบร้อย แล้วก็สวัสดีคุณย่าด้วยนะ
มันขี้เกียจ
โอเค ตามนี้
ระเบิดลูกหนึ่งหนักเกือบ50 โลเนี่ยเขาจะถือไปทำไมครับมันหนักมันก็เลยเอาไปวางไว้ตามซุกไปรถทหาร
ก็อย่างว่าแหละ รสชาติชีวิตวัยรุ่น อะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องย่อมเป็นไปตามเส้นทางของมัน แต่สิ่งที่ยังรั้งฉันมานับหลายปีไว้อยู่ตอนนี้
ทำไรอะ แหมนั่งคนเดียวซะด้วย เป็นไงบ้างสอบได้ไหม
อืม พอได้แหละ
เป็นไรเนี่ยทำไมดูไม่สดชื่นเลย
ไม่ได้เป็นไรหรอก
จริงหรือเปล่าไอ้หนู
เฮ้ย
นี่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 
เล่นไรเนี่ย
คิดว่าถ้าสาเหตุที่วางเรือใบเนี่ยมันวางเรือหางยาวไม่ถนัด
มึงว่าน้ำจะท่วมบ้านกูหรือเปล่าวะ
มันขี้เกียจเอารถลากมามันก็เลยฉวยโอกาสเอาเรือใบไปวางไว้เต็มถนนเพื่อให้คุณกับพ่อคุณมาเล่น
น้ำโขงแม่งขึ้นทุกวันเลย มึงเหม่อไรเนี่ย
windsurf ได้
เปล่า
ครับ
คุณสัน
มึง
ครับ
อีก 3วันกูต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกับพ่อแล้วอะ
ไข้หวัดนกกับไข้หวัดของมันเก่าอะไรร้ายแรงกว่ากัน
ผมคิดว่าหวัดนกร้ายแรงกว่านะครับเพราะหวัดนกเนี่ยเกิดจากนกปากห่าง
ฮะ อะไรนะ เอ้าแล้วพวกกูล่ะ
ไม่รู้ดิ
ที่บินหนีหนาวมาจากไซบีเรีย
กูไม่คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้เลยว่ะ
ประเทศจีนตอนใต้ผ่านมาที่เกาะหำไหล
โอ๊ย กูละปวดหัวกับมึงจริงๆ
มาพักที่กทม2 คืนนกปากห่างกลุ่มนั้นฉวยโอกาสบินไปสืบพันธุ์กับเป็ด
ฝ้าย
เอามาแล้วเหรอ วันนี้แปลกๆนะเนี่ยชวนออกมาข้างนอก เนี่ยมีอะไรจะบอกหรือเปล่า
คือกูจะได้ย้ายไปที่อื่นแล้วอะ
เอาจริงดิ
อืม
ก็อย่างงี้สินะ ชีวิตวัยรุ่น ถ้าเลือกทางที่ยาก มันก็ไม่เสียหายหรอกนะ คือเราชอบเบนซ์อะ
คือเราชอบฝ้ายอะ สวัสดีค่ะ เอ้า มาด้วยเหรอ
ก็มาส่งแกไง
ดูแลตัวเองดี ๆ นะ
เหมือนกันนะ ขอให้โชคดี สุดท้ายเราก็คงจำเป็นต้องเลือกเส้นทางที่สำคัญของชีวิต แต่หัวใจดวงนี้ก็ยังคงจะจดจำเธอเสมอ
2 1 ไป
มาเลย